เติมเกมถูกปลอดภัยมั่นใจเพจ Luckin Coins เติมได้ สอง ระบบทั้ง Android และ iOS สะดวกรวดเร็วทันใจ จดทะเบียนการค้าถูกต้องไม่โดนแบนไม่ refund เปิดยาวนานมากว่า ห้า ปี รับส่วนลดทันทีเติมวันนี้กับ Luckin Coins สวัสดีมากครับกับสวัสดี เอฟ ซี ทุกๆคนเช่นเคยกันด้วยแล้วกันนะครับ โอเคครับวันนี้เดี๋ยวพาเลือกทีมนี้นะครับผมคารามานะทุกคนก็เป็น สี่ สาม สาม ที่มี เอ็ม เอฟ มาแล้วนะนะครับแต่ว่าพี่แนวไม่รู้นะครับผมอ่าไม่ใช่ว่าไม่รู้นะผมมันไม่ได้ตั้งค่าว่าเป็น เอ เอ็ม เอฟ นะนี่ครับกด default แผนมันจะได้ ซี เอ็ม เอฟ นะครับแต่ว่าสามารถปรับ เอ็ม เอฟ ได้นั่นเองนะครับแผนนี้มาแล้วนะทุกคนไม่อยากให้พลาดกันเพราะว่าเดี๋ยววันพฤหัสก็อัปเดตอีกแล้วนะครับผมในส่วนของแผนเนาะนะครับใครที่ตามหาแผนนี้อยู่นะครับที่มีกลาง เอ เอ็ม เอฟ นะครับผมอ่าสามารถเลือกแผนนี้ได้เลยนะครับผมก็เป็นในส่วนของแผนคามาร่านั่นเองนะครับผมอ่าก็จัดมาแบบนี้นะครับนี่ตรงนี้มันจะปรับได้นะทุกคนในส่วนของกลางนะครับผมก็สามารถปรับเป็นกลางรุกได้นะครับแผนนี้เหมาะกับการเล่นแบบต่อบอลนะครับผม position game นะครับรวมไปถึง Quick Counter ก็ใช้ได้นะครับแต่ว่าจะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวต้องดูนะครับผมในส่วนของ Quick Counter นะครับอ่ะคู่แข่งก็มาในแผนรูปลักษณะที่คล้ายกันนะครับแต่ว่าของเขาเนี่ยเป็นแผนที่มากับเกมนะครับส่วนแผนของเราเนี่ยมากับทีมนี้นะครับผมอ่ะเรามาในชุดสีขาวนะทุกคนก็เดี๋ยวมาดูกันว่าแผนนี้ต้องขึ้นเกมยังไงนะครับใครที่รอคอยแผนนี้อยู่ก็จัดได้เลยในรอบอาทิตย์นี้นะครับผมน่าจะเป็นแผนอะไรแผนหนึ่งเลยที่แบบเป็นกลางอ่า เอ็ม เอฟ ต่ำๆนะครับอ่าเป็นกลางสองตัวนะครับอ่าก็เป็นอีกหนึ่งแผนแรที่ไม่อยากให้พลาดกันในรอบอาทิตย์นี้ก็เลยเอามาจัดให้ในวันนี้นะครับอ่าพอดีว่าพี่แนวเนี่ยก็เข้าไปดูอยู่นะครับผมสำหรับแผนนี้แต่ว่าดูแล้วเนี่ยมันเป็น ซี เอ็ม เอฟ ใช่ไหมนะครับแต่พอมาเล่นในเกมจริงๆเนี่ยมันปรับ เอ็ม เอฟ ได้ผมก็เลยเอามาแชร์กันนะครับมาเดี๋ยวมาดูการขึ้นเกมกันนะครับผมในส่วนของแผนนี้อ่าแผนนี้ก็จะขึ้นเกมตรงกลางนะครับแล้วก็เน้นถ่ายบอลออกปีกแล้วก็ชิ่งให้หน้าแบบนี้ก็ได้นะครับแต่ว่าจังหวะนี้ยาวไปแล้วครับโยนยาวๆขึ้นมาครับลูเบนดิอาร์ตมงมาแล้วเก็บบอลได้เป็นที่กิดมันครับซาก้าสวนมาบ้างครับเป็นบอลส่งของคู่แข่งครับเกมรับถือว่าไม่ได้แย่นะสำหรับแผนนี้รับได้ดีเลยทีเดียวนะครับมาออกบอลมาที่ปีกริมเส้นครับอ่าถ้าพวกเรามีในส่วนของปีกริมเส้น speed เร็วเนี่ยก็สามารถที่จะใช้ได้นะครับสำหรับแผนนี้เหมาะเลยเป็นแบบให้ปีกกระชากเอาอะนะนะครับผมในส่วนของการเล่นแบบนี้อ่าจังหวะที่เราได้จบเนี่ยก็จบจากจังหวะแบบนี้ก็ได้นะครับผมในส่วนของการเล่นลูกสูตรนะครับอันนี้อ่าเป็นการเล่นลูกสูตรจากจังหวะเตะมุมนะครับผมก็เล่นลูกสูตรได้นะครับเอาละครับนำไปก่อน หนึ่งศูนย์ ครับจากจังหวะนี้นะครับทุกคนก็เป็นจังหวะที่สามารถเล่นได้กับทุก play style นะครับในส่วนของการเล่นเทคนิคแบบนี้นะครับผมในส่วนของลูกสูตรเนี่ยผมก็ลองใช้กันดูแล้วกันนะครับผมถ้าเราอยากมีจังหวะแบบนี้ก็สามารถทำได้นะครับแล้วให้มาครับมากิเลเล่เดบรอยมากันที่เอโต้ครับเมสซี่เห็นโมดิตโมดิตเติม เข้ากลางมาที่เดบรอยเดบรอยชิงต่อเมสซี่ตัดปั่นลูกนี้โอ้โหยังไกลไปเลยครับยังไม่ดีเท่าไหร่ครับจังหวะนี้ต้องเป็นจังหวะที่เข้าใกล้ได้มากกว่านี้ครับสำหรับการปั่นของเมสซี่ถึงจะมีประสิทธิภาพครับแล้วแทงต่อมาแบบนี้เนย์มาร์ครับเติมมาปั่นโค้งๆอือหือเอโต้เรียบร้อยครับยังไม่ได้ยิงแต่ว่าเข้าไปแล้วครับดอกนี้ ก็ สองศูนย์ มาง่ายๆเลยนะผมเรียกได้ว่าปั่นป่วนมากๆนะครับสำหรับปีกทั้งสองฝั่งนะครับไม่ว่าจะเป็นปีกซ้ายปีกขวานะครับผมเน้นตัวที่มี speed ความเร็วนะผมในส่วนของแผนนี้แล้วก็กองหน้าก็เน้นตัวที่วิ่งโฉบได้นั่นเองนะครับอ่ามาจังหวะนี้ครับอ่ากองหลังก็ถือว่าดักได้ดีนะครับเดี๋ยวเข้ากลางมาเมสซี่จะโยนจังหวะนี้มาคุนยอสตัดไป มากิเลเล่ได้บอลครับแล้วให้มาที่เมสซี่โมดริชออกบอลมาที่ไมคอนครับไมคอนให้มาเอโต้ชิงกันเข้ากลางมา แล้วให้มาที่เนย์มาร์ถึงไหมได้อยู่ มาที่มาเกเลเล่ครับมาเกเลเล่ คาเซมิโร่ครับตัดได้มาจังหวะนี้เวนิซิอุสครับ ลูเบนดิอาตัดมา แล้วให้มาที่เอโต้ครับเมสซี่จ่ายออกมาเดบรอยเดบรอยเห็นปีกของเราเหมือนเดิมแล้วยิงลูกนี้เรียบร้อยครับอ่า นี่เลยครับกองกลางของแผนนี้จะเป็นในเวฟสองตัวนะครับสามารถที่จะพักบอลให้กลางสองตัวนี้ได้แล้วคอยจ่ายออกปีกซ้ายปีกขวานะครับถ้าอ่ามันไปทางซ้ายนะครับผมเราก็จ่ายให้เนย์มาร์ถ้าไปทางขวาก็ให้เมสซี่นะครับผมอ่าแผนนี้จะเหมาะกับการต่อบอลนะผมอ่าเน้นย้ำว่าแผนนี้จะเป็นการต่อบอลหนึ่งสองดีมากๆนะครับผมอ่าพยายามชิ่งกันเร็วๆนะครับผมสำหรับแผนนี้จะเหมาะมากๆเลยนะครับครึ่งแรกจับไปแล้ว สามศูนย์ นะครับผมเรียกได้ว่าถล่มยับเลยนะครับผมอ่าคู่แข่งแทบไม่ได้มีโอกาสยิงเลยนะครับผมเรายิงตรงกรอบไปหกครั้งได้มาสามประตูครับในครึ่งแรกครับทุกคน มาดูครึ่งหลังกันบ้างครับ เรียบร้อยให้มาเอโต้โมดริชจังหวะนี้สับไกลลองดูโอ้โหสุดหลุดกรอบไปนิดเดียวครับจังหวะนี้ ก็เป็นกลางที่สามารถยิงแถวสองได้นะครับไม่ว่าจะเป็นฝั่งโมดริชหรือเดอะบอยในส่วนของการใช้เนี่ยผมสามารถที่จะจ่ายให้เขาแบบนี้แล้วก็ให้เขาลองส่องดูก็ได้นะผมอยู่ที่จังหวะว่ามันเข้าไปทางลักษณะแบบ ทางซ้ายหรือฝั่งขวานั่นเองนะครับผมแล้วให้มาเดอะบรอยจังหวะนี้เดอะบรอยชิงต่อโมดริชโมดริชได้ไหมเนย์มาร์กระแทกหนึ่งครั้งครับแล้วอือหือจะไปต่อติดแล้วครับจังหวะนี้ จ่ายออกมา โมเซล่าให้คืนมาที่รูเบนดิอาร์สดิอาร์สให้มา ก็แผนนี้จะเหมาะในส่วนของการเล่นต่อบอลนะครับผม สวนกลับก็เล่นได้นะครับอันนี้ที่ใช้แบบสวนกลับนะผมก็ถือว่าแผนนี้โอเคเลยนะครับผมแต่ถ้าให้บอกในส่วนของความรู้สึกจริงๆแผนนี้ก็จะ รู้สึกว่าแดนกลางมันจะโล่งนะครับเวลาดวลสวนนะทุกคนอ่า อันนี้อยู่กับความชอบแล้วก็ความข้อมือของแต่ละคนเนาะในส่วนของแผนนะครับแต่ว่าอาพินาเนี่ยจะ เล่นในลักษณะที่ไม่ใช้นะครับผมสำหรับแผนนี้อ่าเป็นในส่วนของ แผนที่ไว้เน้นสวยงามเล่นได้นะหรือว่า เล่นแบบเข้ามือแต่ละคนมันก็แตกต่างกันออกไปเนาะในส่วนของแผนนะครับอันนี้ก็เลือกใช้ละกันนะครับตัวที่เข้ามือสุดก็จะเป็น สี่ หนึ่ง อ่า
สี่ สาม หนึ่ง สอง นะครับผมอ่าสี่ สาม หนึ่ง สอง เนาะนะครับผมในส่วนของอ่าทีมของ channel นะครับผมจะเป็นแผนนั้นมากกว่านะครับผมอ่ากลางจะแน่นๆนะครับอันนี้อยู่ที่ความชอบว่าชอบแบบไหนนะครับแผนนี้ก็จะข้อดีก็จะเป็นในส่วนของกลางสองตัวมันจะบุกขึ้นไปเติมสูงๆนะครับผมอ่าก็จะเป็นประมาณนั้นนะครับอ่าส่วนเกมรับก็ถือว่าใช้ได้นะผมไม่ได้แย่นะผมอ่ายังไม่พลาดเลยนะผมในส่วนของเกมรับนี่ดักกันได้ดีนะครับผม กองกลางก็ถือว่าทำกันได้ยอดเยี่ยมเลยนี่ครับจังหวะวิ่งให้ แนวหน้าขึ้นไปนะครับแล้วก็ตัดเข้ามาแบบนี้นะครับ จังหวะนี้ได้ยิงครับแต่ติดเซฟครับได้ลูกสูตรอีกครั้งหนึ่งครับอ่าแถวสองแบบนี้ก็ได้ครับทุกคนในส่วนของลูกสูตรแต่ได้ยิงนะครับยังไม่เข้าครับลูกนี้ เมสซี่ให้มา เมสซี่ไมคอนเหมือนเดิม ไมคอนจังหวะนี้แทงคืนให้กับเมสซี่โอ้โหไม่ได้ยิงเลยครับจังหวะนี้ เขาก็ดักทางได้เลยครับ อ่าถ้าเพื่อนๆเล่นนะครับผมก็ลองไปปรับใช้กันดูนะครับผมอ่าเหมาะกับต่อบอลมากๆมันจะคอย support บอลกันดีมากๆสำหรับแผนแบบนี้นะครับผมเหมาะกับเป๊ปเลยนะครับส่วนครอปเนี่ยไม่เท่าไหร่นะทุกคนเอาไว้ก็ได้นะครับสำหรับแผนนี้เอาไว้ก็เหมาะในส่วนของการเล่นแบบโยนออกริมเส้นเนี่ยผมไว้คอยตัดเข้ามายิงด้านในนะครับหาตัวที่อ่าเป็นนักเตะที่คอยตัดยิงด้านในได้ดีๆนะครับทั้งสองฝั่งจะเหมาะมากๆนะครับผมอ่าแผนนี้ก็ไม่อยากให้พลาดกันนะครับยังไงก็ไปทดลองกันดูแล้วกันนะครับเผื่อได้เผื่อโดนในส่วนของแผนนี้ในรอบอาทิตย์นี้นะครับผมอ่าแผนนี้ก็กลับมาแล้วนั่นเองนะครับผมอ่าแต่ว่าจะไม่เหมือนแผนก่อนหน้านะครับผมแต่ว่ามันสามารถปรับเปลี่ยนได้เหมือนกันนะครับผมสำหรับแผนนี้ก็เป็นอีกหนึ่งแผนแรในรอบอาทิตย์นี้นะครับผมอ่าถ้าใครอยากได้ก็ไปจัดกันได้นะครับผมอ่าเดี๋ยวจะไม่มีอยู่นั่นเองนะครับผม <laughs> ในรอบหน้าแล้วจังหวะนี้โดนกระแทกมาอ่าตัดฟาวได้นะครับผม นี่ครับจังหวะที่โดนกระแทกครับโอ้สไลด์หนึ่งแล้วสองเรียบร้อยครับไปแล้วครับคู่แข่งก็ประมาณนี้ครับทุกคนแผนนี้ก็เน้นปีกเร็วๆแล้วกันนะครับผมถ้าจะเล่นเนาะ โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับในส่วนของรีวิวแล้วก็แนะนำแผนในรอบอาทิตย์นี้ครับสำหรับวันนี้ไปแล้วครับผมบ๊ายบายครับ
หากดูแล้วชอบใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับขอบคุณครับที่ติดตาม